เจริญพรครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่วัดสระเกศราชวรมหาวิหารครับ สิ่งที่ไม่ควรพลาดเวลามาวัดสระเกศคือการขึ้นภูเขาทองครับ วันนี้เราจะพามาชม
วัดสระเกศราชวรมหาวิหาร หรือวัดสระเกศ ที่เรียกกันว่าวัดภูเขาทอง เป็นวัดเก่าแก่มาตั้งแต่สมัยอยุธยาครับ
หลวงพ่อโชคดี
เมื่อก่อนนั้นมีชื่อว่าวัดสะแก ต่อมาในหลวงรัชกาลที่ 1 โปรดให้ปฏิสังขรณ์และขุดคลองรอบพระอาราม แล้วพระราชทานนามให้ใหม่ว่า วัดสระเกศ จุดแรกที่จะพาไปชมก็คือ พิพิธภัณฑ์บาบียัน เป็นถ้ำจำลอง ภายในประดิษฐานพระพุทธรูปบาบียันองค์ใหญ่ มีความงดงามมาก เหมือนโดนมนต์สะกดเลยครับ นอกจากนี้ยังมีคัมภีร์โบราณ พระบรมสารีริกธาตุให้ชมอีกด้วยครับ
โบราณ
ตอนนี้เราก็จะพาไปชมภูเขาทองกันนะครับ
ปิดใช่ไหม
งดขึ้นสักการะพระบรมสารีริกธาตุบน พระบรมบรรพต ชั่วคราว
ปิดอีกแล้ว ปิดทุกที่ เอาอันนี้ปิดอันนี้ออกไม่ได้แล้วเนี่ย
อ้าวแล้วเขาออกมา
เขาเปิดแล้วเราออก
โอ้เสียดาย
เออวันนี้ปิดเราไปไหนปิดทุกที่ไม่ปิดที่ไหนก็ที่หนึ่ง
เออ
เดี๋ยววันหน้ามาใหม่
A few moments later.
วันนี้เรากลับมาแก้มือนะครับเนื่องจากวันนั้น
ปิด
สวดมนต์เนาะสวดมนต์สวดนพเคราะห์แล้วปิดวันนี้ก็เลย
เออสวดมนต์
มาแก้มือ
เออมาขึ้นไป ขาขึ้นนะเนี่ย โอ้มืดเลย ไอ
รูปนั่งเหรอ ห้าบาท
ไปขึ้นไปต่อไป
น่ากลัวมาก
ชั้นสองก็ยังมีร้านกาแฟใช่ไหม
ไม่รู้ว่าชั้นไหนนะ
นี่ไง ถือว่าเป็นชั้นสองไง
ชั้นสองใน
อ่านดิ
อุดมคติ
อะไรโกลเด้นอะไร โกลเด้นมอลฟรี
โกลเด้นมัน
เอาเหรอไม่อ่านว่ามอลเหรอ
เมา เมา
อ๋อ
เมาเทนอะภูเขา ภูเขาทอง กาแฟภูเขาทอง
พระบรมบรรพตภูเขาทอง ชมความงดงามของพระบรมบรรพตภูเขาทอง นับเป็นพุทธสถานที่สำคัญ และเป็นสัญลักษณ์ของวัดที่คนทั่วโลกรู้จักกันมาก โดยภูเขาทองแห่งนี้ รัชกาลที่ 3 ทรงโปรดเกล้าให้สร้างขึ้นเป็นปูชนียสถานในพระนคร เหมือนดั่งกรุงเก่าที่มีวัดภูเขาทอง การมาวัดสระเกศใน EP นี้คงหมดเวลาเพียงเท่านี้ กลับมาเจอกันใหม่กับการเลาะวัดสระเกศตอนที่ 2 ใน EP หน้า
Do ba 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 do do ba do boo do a boo ba do ba do boo boo ba do.